Hello, good morning all students. สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะครูแก้มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยสร้างฝันนักคิดค่ะเด็กๆ Let's study. วันนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องจำนวนค่ะจำนวนนะคะคือวัตถุนามธรรม ที่ใช้สำหรับอธิบายปริมาณทางคณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีมากหรือน้อยเพียงใดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในเรื่องจำนวนนับ1ถึง10 กันค่ะเด็กๆ Are you ready? โอเคค่ะเด็กๆ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
สับปะรด 1 เติมเลข1นะคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ แอปเปิ้ล 1 2 เติมเลข2เลยค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ฝรั่ง 1 2 3 เติมเลข3เลยค่ะ เก่งมากค่ะ ทุเรียน 1 2 3 4 เติมเลข4เลยค่ะ เก่งมากค่ะ สตรอเบอรี่ 1 2 3 4 5 เติมเลข5เลยค่ะเด็กๆ เก่งมากๆค่ะ กล้วย 1 2 3 4 5 6 เติมเลข6เลยค่ะเด็กๆ เก่งมากเลย ชมพู่ 1 2 3 4 5 6 7 เติมเลข7นะคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ มังคุด 1 2 3 4 5 6 7 8 เติมเลข8ค่ะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ส้ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เติมเลข9ค่ะ เก่งมากๆค่ะ เชอรี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เติมเลข 10 ค่ะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ เด็กๆ คือคำว่า 1 นั่นเองค่ะ เด็กๆ เห็นไหมคะว่ามีผลไม้อยู่ลูกหนึ่งนั่นคือ แตงโมนั่นเองค่ะ แตงโมนะคะมี 1 ผล1 ผลนะคะเด็กๆ และจะเห็นได้ว่าตัวเลขสีดำนะคะ นั่นคือเลขอาราบิก ถัดลงมานะคะ ตัวเลขสีฟ้านะคะ นั่นคือภาษาไทยที่เขียนว่า 1 เดี๋ยวเรามาสะกดภาษาอังกฤษพร้อมๆกันเลยค่ะ O N E อ่านว่า one แปลว่า 1 อีกรอบนะคะเด็กๆ มาสะกดพร้อมครูแก้มกันค่ะ O N E อ่านว่า one แปลว่า 1 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
1 ถึง 10 พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึง 10 1 ถึง 10 พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากเรียนเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึง 10 นับถึง 10 นับถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นับให้ครบทั้ง 10 1 ถึง 10 1 ถึง 10 นับให้ครบทั้ง 10
กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ มาพบกับคุณครูแก้มค่ะเด็กๆ ครูแก้มมีใบงานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ นั่นคือ การวาดภาพระบายสีต่อเติมรูปเรขาคณิตตามจินตนาการนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ นี่คือรูปเรขาคณิตทรงกลมนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆต่อเติมรูปภาพให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานครูแก้มกันค่ะ และนี่นะคะก็คือผลงานครูแก้มนั่นเองค่ะเด็กๆ นั่นคืออะไรคะ ส้มนั่นเองค่ะ เด็กๆจะวาดรูปอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ ดอกไม้ดวงอาทิตย์นะคะ ที่มีลักษณะที่เป็นทรงกลมนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องจำนวนค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องใดนะคะ อย่าลืมติดตามครูแก้มให้ดีๆนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ